สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหม วันนี้แม่ไหมจะพามาทำอาหารลดต้นทุนของไก่ไข่ แม่ไหมเลี้ยงไก่ไว้ สองสาม ตัวนะคะ ก็เป็นไก่ไข่ที่เป็นสายพันธุ์ไก่ไข่โดยเฉพาะเลยนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์โรดไอแลนด์หรือเปล่าแม่ไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีไก่โปแลนด์ขนกลับนะคะ ตัวหนึ่ง ไก่โปแลนด์เนี่ยจริงๆก็อยากได้ลูกเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นไก่ที่ราคาแพงอยู่นะคะ ปลูกผักกาดนี้ง่ายมากๆ มีประโยชน์ด้วย เพราะเราปลูกขึ้นมาเอง เรามั่นใจที่จะให้เขากินแบบสดๆได้ แม่ไหมก็จะเก็บไปไม่เยอะนะคะ เก็บไปพอได้ให้เขากินแค่ สองสาม วันเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่นะคะ เก็บไปเยอะเดี๋ยวเขาจะเน่าค่ะ นี่นะคะ ผักกาดขาวเนี่ยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เกิดง่ายมากๆ คนก็กินได้สัตว์ก็กินได้นะคะ แม่ไหมก็ยังว่าจะปลูกอีกเลยนะคะ เพราะว่า เขาโตเร็วค่ะ แล้วก็ซื้อเขาสิบบาทนะคะ ปลูกได้เยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่แม่ไหมเก็บผักกาดมาแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะนำมาล้างตัดรากเขาออกนะคะ เพราะว่าเขามีดินมาด้วย แม่ไหมก็จะนำมาล้างนิดหน่อยก่อน ส่วนรากที่เหลือแม่ไหมก็เอากองกองไว้ เพราะว่าจะเอาไปทำปุ๋ยไว้ปลูกต้นไม้ เอากองไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แม่ไหมก็ล้างพอประมาณค่ะ นี่คือข้าวเย็นที่เหลือของเรานะคะ ไม่ได้ทิ้งค่ะ เดี๋ยวนี้แม่ไหมเก็บไว้ให้ไก่กินนะคะ แล้วหลังจากนั้นแม่ไหมก็จะมาหั่นผักกาดนะคะ เป็นอาหารเสริมให้เขาด้วย เพราะว่าเขาชอบมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าไก่ของแม่ไหมถูกเลี้ยงแบบกักขังนะคะ ไม่ได้มีโอกาสไปหากิน ยอดผักยอดหญ้านะคะ ออกไปไม่ได้ค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาผักมาให้เขากินนะคะ เศษผักเศษหญ้าเศษอะไรเนี่ยนะคะ หามาให้เขาเลยค่ะ ตอนนี้แม่ไหมเองก็เริ่มปลูกหญ้าเนเปียด้วยนะคะ เริ่มปลูกไว้ให้ไก่นี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่ไหมมีไก่สามตัว แล้วก็มีโครงการที่ว่า เราจะซื้อไก่มาเลี้ยงไว้อีกนะคะกำลังคิดอยู่ว่าคือเราจะซื้อแบบตัวโตเลยพร้อม พร้อมที่จะไข่เลยหรือว่าจะซื้อลูกเจี๊ยบมา แต่จริงๆไก่ไข่ของแม่ไหมนี่ก็คือแม่ไหมซื้อลูกเจี๊ยบมาเลี้ยงนะคะ ตัวละสี่สิบบาทเลี้ยงจนเขาโตแล้วแม่ไหมก็คิดว่า คือเลี้ยงเลี้ยงไก่ตั้งแต่เล็กๆอ่ะก็จริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แม่ไหมก็มองว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาก็ออกไข่แล้ว ก็เลยว่าอยากได้แบบตัวเล็กๆ เขาจะได้คุ้นเคยกับเสียงของเรา ได้เห็นหน้าเราได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจำเราได้ค่ะ เขาจำเราได้เลยนะคะ เราก็คุยกับเขาด้วยค่ะ นี่แหละค่ะแม่ไหมก็ให้วันละเท่านี้นะคะสำหรับไก่สามตัวนะคะ ลดอาหารไก่ไข่ลงได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าแม่ไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อแบบหัวอาหารแบบเป็นถุงปุ๋ยนะคะ แม่ไหมก็ซื้อเป็นกิโลอยู่ ซื้อมาทีละอ่าสามกิโลนะคะห้าสิบบาทก็จะได้อยู่ที่ประมาณสิบกว่าวันค่ะ เพราะว่าแม่ไหมต้องกินแบบให้กินแบบจำกัดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ประมาณนี้เลยค่ะ แม่ไหมก็จะเอาคลุก ใส่กับผักด้วยนะคะ กับผักกับข้าวด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ลำไปด้วยนิดหน่อยค่ะ นะคะ เพิ่มรังเพิ่มโปรตีนให้เขาไปด้วยค่ะ เขาจะได้ออกไข่ดกทุกวันเลยนะคะ แล้วไก่ไก่โปแลนด์เนี่ยเป็นไก่โปแลนด์ขนกลับนะคะ จริงๆแม่ไหมก็อยากอันนี้แม่ไหมจะเอาไปให้ไก่ไข่กินนะคะ เพราะว่าพอเขากินผักหมดแล้วเขาจะได้มากินอาหารไก่ไข่ของเขา ไก่โปแลนด์เนี่ย อยากได้ตัวผู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาขายแพงอะสิคะ ตัวหนึ่งตั้งเจ็ดแปดร้อยคุณผู้ชม แม่ไหมซื้อไม่ได้หรอกค่ะ ก็เลยว่า อ่า เลี้ยงแค่ตัวเมียตัวเดียวนี้ก็ได้แล้วเขา เขาก็ออกไข่นะคะ ออกไข่ให้แม่ไหมกินเรื่อยเลยค่ะ นี่แม่ไหมก็เอามาให้เขานะคะ ตัวนี้เขาจะกินไม่ค่อยเยอะค่ะ เขาตัวเล็กค่ะ ไก่โปแลนด์นะคะ ตัวเล็กมาก ไข่เขาก็จะเล็กด้วยใหญ่กว่าไข่นกกระทานิดหน่อยนะคะ ก็จะคลุกเคล้าเรามีมะละกอสุกอย่างเงี้ยเราก็เอามาให้เขาได้ ที่สวนของแม่ใหม่ก็เริ่มมีมะละกอสุกแล้วแม่ใหม่ก็เก็บมาให้ไก่กินเนี่ยแหละค่ะ ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ หาเก็บผักเก็บหญ้ามาให้เขากินเสริมไปด้วย ออกไข่ดกไข่ใบใหญ่ด้วย ไข่ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าไก่ของเราเขาไม่เครียดนะคะ เขาอารมณ์ดีเขาได้กินผัก เขาจะชอบกว่าอาหารอ่าไก่ไข่ของเขาอีก แต่แม่ใหม่ก็เอาผสมกันนะคะ เพราะว่า เขา กินแต่ผักอาหารก็อาจจะไม่ครบสมบูรณ์ เพราะว่าเขาจะต้องไปออกไข่เนาะแม่ใหม่ก็ต้องให้อาหารไก่ไข่เขาด้วยนะคะ นี่แม่ใหม่ก็เอาอาหารไก่ไข่นะคะโรยหน้าลงไป ก็จะให้เขากินแบบนี้ละค่ะ ตัวนี้เขาจะกินประมาณแค่นี้นะคะ แต่จะชอบกินผักค่ะ นี่ละค่ะอาหารแบบง่ายๆนะคะ เลี้ยงไก่แบบพอเพียงนะคะสามตัวเนี่ยคือเป็นการทดลองเลี้ยงนะคะ ว่าเราจะเลี้ยงได้หรือเปล่าโอ้โหแม่ใหม่ได้ไข่ด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะแม่ใหม่ได้เก็บไข่ทุกวันเลยนะคะ เก็บทุกเช้าเลยค่ะ จริงๆแล้วก็อีกอย่างของการเลี้ยงไก่เนี่ยก็คือ อยากทำให้ลูกเห็นค่ะ อยากทำให้ลูกให้หลานเห็นนะคะว่าเออแม่เนี่ย เลี้ยงไก่เนี่ยเราก็ได้กินไข่นะคะ เราก็จะได้ประหยัดด้วยนะคะ อันนี้แม่ใหม่จะเอาไปให้ไก่อีกสองตัวนะคะ นี่มีแค่สามตัวเนี้ยแม่ไหมก็กินไม่หมดเลย จนได้เอาไปแจกจ่ายแล้วก็แบ่งขายด้วยก็มีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินแค่ไก่ไข่เท่านั้นค่ะ แม่ไหมก็กินไข่เป็ดด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อยากเลี้ยงเป็ดด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตัวเองนะชอบกินไข่เป็ดค่ะ กำลังคิดอยู่นะคะ แต่อยากเลี้ยงแบบพอเพียงค่ะ ไม่อยากเลี้ยงเยอะเพราะว่า คือเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ แม่ไหมก็เกรงใจตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เก็บไข่อีกแล้วนะคะ วันนี้ไข่แค่ฟองเดียวอยู่นะคะ อีกตัวยังไม่ไข่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ไข่พร้อมกันทั้งสองตัว แล้วไข่ก็ใบใหญ่มากด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ไหมให้อาหารแบบนี้ละค่ะ เขาชอบมากเลยนะคะ ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ นี่ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะ สักห้าตัวสิบตัวเนี่ยกำลังดีนะคะ แต่ตอนนั้นแหม แม่ไหมไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ เหลือเงินอยู่แค่นี้ซื้อได้สองตัวแล้วอีกอย่างเราก็ เราไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงเขารอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นลูกไก่อยู่นะคะ แม่ไหมก็นะคะ ซื้อมาแค่นี้ก่อนนะคะ ซื้อมาทดลองเลี้ยง ตอนนี้แม่ไหมเองก็พยายามที่จะไปดูที่ตลาดนัดนะคะ ว่าเขามีลูกเจี๊ยบหรือเปล่า เพราะว่าแม่ไหมก็อยากได้นะคะ เพราะว่าแม่ไหมชอบเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆให้เขาคุ้นเคยกับแม่ไหมมากกว่าค่ะ เนี่ยเวลาที่เอาอาหารไปให้เขานะคะ เขาจะวิ่งมาเลยนะคะ คือเขาเห็นแม่ไหมไม่ได้ค่ะ เห็นนี่ก็จะร้องวิ่งตามหาชะเง้อชะแง้มองเลยค่ะ เลี้ยงไก่แบบพอเพียงเนี่ยดีมากๆเลย แม่ไหมคิดว่านะคะ ช่วยประหยัด รายจ่ายในครอบครัวลงได้เยอะเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ ไก่ไข่เนี่ยยังสามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆเลย โดยเฉพาะบ้านของแม่ไหมเองนะคะ ลูกแม่ไหมเนี่ยไม่ชอบกินเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ แม่ไหมก็จะใช้ไข่นี่แหละค่ะทำอาหารให้เขากิน ลองไปทำดูนะคะ เลี้ยงไก่แบบพอเพียงแบบง่ายๆ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ